ครับกลับมากันอีกแล้วครับผมคลิปนี้ผมได้มือถือ 5G สายประหยัดมาครับผม อะไรเอ่ยก็คือ Samsung A22 5G ครับผมตัวเริ่มต้นของ 5G ของทาง Samsung เขาเลยนี่ครับ มาดูรอบๆเครื่องกันก่อนครับผมนี่ครับ สวยเลยสีเขียวด้วยดูแล้วสบายตามากนี่ครับ ตัวนี้จะมีรอยจากการชาร์จบ้างนะครับผมเห็นไหมครับนิดนึง ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับผมแต่ว่ารอยตกหล่นไม่มีนะ นี่ครับยังสวยๆอยู่นี่สแกนนิ้วด้านข้างครับผม นี่ฮะ สวยๆเลยนี่ ใส่ซิมตรงนี้ ครับด้านหลังก็สวยๆเลยเป็น เหมือนมันมีเป็นผิวสักๆก็ไม่ได้อันนี้มาก กล้อง3ตัวครับผม ทีนี้ มาดูจอนิดนึงครับผมนี่ ผมก็มาใช้แล้วตอนนี้ผมก็ได้มา 2-3 วันแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวผมไปปิดโหมดอันนี้ก่อนแล้วกัน ไปปิดโหมดกลางคืนก่อนครับ จะได้เห็นนี่ จะได้เห็นชัดๆว่านี่ ตัวนี้เป็นยังไงครับผมมาลองดู ตัวนี้ก็ ผมต่อ Wi-Fi ก่อน ตัวนี้จุดเด่นก็คือ1ก็คือราคาไม่แพง CPU ก็เป็น Dimensity 700 ครับผม RAM 8 ROM 128 ครับผม ตัวนี้ จุดเด่นจุดด้อยมีอะไรเรามาดูกันดีกว่า จุดเด่น เลยก็คือ 1 จอใหญ่ แล้วก็ ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็น 6.7 นะ 6.7 จอใหญ่ แต่ว่าแบตข้อดีคือแบต 5,000 มิลลิแอมก็ใช้เหลือๆเลย ใช้เอาไปปล่อย Wi-Fi ก็ได้ หรือว่าใช้ 5G ที่ ไม่ต้องสเปคแรงมาก คือจะมีลูกค้าบางกลุ่มในที่นี่หมายถึงว่า อยากต้องการใช้มือถือ 5G แต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบ แรงอ่ะ คือแบบฉันอยากใช้ 5G ฉันอยากจะเอามาปล่อย Wi-Fi ให้โน้ตบุ๊กทำงาน เอามาเสพคอนเทนต์ เอามาทำนู่นทำนี่ ดู YouTube อะไรแบบเนี้ย ไม่เล่นเกม ไม่ใช่สายเกม ถามว่า ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เพราะผมเล่นแล้วแบตอึดถือว่าอึดเลยครับ เกมบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เน้นใช้งานเนี่ยมี 2 วันขึ้นแน่นอนครับ ทีนี้ในส่วนของ ข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียข้อที่ 1 ก็คือที่รับทราบได้เลยก็คือ 1 จอเขาไม่ได้เป็น AMOLED ครับ จอเขาเป็นแบบ ตามสเปคก็เขียนว่า TFT นะ จอมันก็จะแบบมันอาจจะแบบไม่ค่อยสดเท่าไหร่ อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับคนที่เอาไปเสพคอนเทนต์ที่แบบเป็นจอ AMOLED นะ ถ้าเกิดใครเคยใช้จอ AMOLED มาก่อน อาจจะแบบรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงว่าเอ้ยจอมันซีดลงไปแต่ถามว่า ถ้าไม่ได้อะไรมากมายเนี่ยผม ปรับ ให้มันกลับมาเป็นสีขาวก่อน นี่ โหมดเข้มออกไปครับผม เห็นไหมครับถามว่า มันก็ขาวนวลน่าใช้ดีนะมันก็ไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเห็นไหมครับเพราะว่าเรา ถ้าเราเนี่ยเสพคอนเทนต์ถามว่าแล้วจอมันเป็น90 เฮิร์ตซ์นะครับ เนี่ย มันก็ประหยัดแบตเพราะฉะนั้นจอ90 เฮิร์ตซ์กับ120อ่ะ มันไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ถ้ากันระหว่าง60 เฮิร์ตซ์กับ90อ่ะอันนี้แตกต่าง นะครับ เนี่ยแค่นี้ก็ลื่นๆเนี่ยนวลๆตาละเนี่ยเห็นไหมครับเสพ YouTube นี่ก็เหลือๆเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ลื่นๆ ลื่นๆเลยครับ เป็นลำโพงเดียวครับไม่ใช่ลำโพงสเตอริโอถ้าเป็นลำโพงสเตอริโอก็จะเป็นพวกตระกูลพี่เขาก็จะเป็นพวกแบบ A52 A53 นู่นขึ้นไปนี่ก็จะเป็นรุ่นน้องๆหน่อยเขาก็ไม่ได้ให้ลำโพงสเตอริโอมาลำโพงก็จะออกแค่เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวถามว่าเสียงก็ถือว่าโอเคนะ และที่สำคัญนี่เขามีรู3.5ด้วยอันนี้แบบชอบมากเพราะว่าบางที สายฟังเพลงเพลินๆมันรถอะไรเงี้ยเสียบได้เลยไม่ต้องปงต้องแปลงวุ่นวายนี่ตัวนี้คือข้อดีที่ รุ่นเล็กๆเขายังมีอยู่รุ่นกลางๆถึงสูงเขาตัดหมดแล้วนะก็ไม่รู้เรื่องการตลาดอะไรก็ว่ากันไป ใครชอบก็มีก็โอเคหรือใครไม่มีก็เสียบตัวแปลงอะไรก็ว่ากันไปหรือจะไปหนีไปทางหูฟังบลูทูธเลยก็ได้แต่อาจจะวุ่นวายต้องชาร์จแบตกันอยู่แต่ถ้ามีสาย มีแล้วใช้ ดีกว่า อยากจะใช้แต่มันไม่มีครับผม ตัวนี้ก็ยังมีอยู่ถือว่าโอเคสีเขียวก็ถือว่าสวยด้วย ตัวนี้ไม่ได้ติดโปรนะครับ ตัวนี้ผมลองเช็คมาแล้วแล้วก็ลองใส่ทุกซิมได้ไม่ได้ติดล็อกอะไร สบายๆเลยตัวนี้แต่ผมได้มาเนี่ยมัน ได้มาจากตัวเครื่องนะไม่ได้อุปกรณ์มาด้วยเหมือนกัน เนี่ยหน้าจอทองสวยใสเพราะผมแกะฟิล์มดูแล้วผมเช็คจอดูแล้วจอสวยเลยไม่มีริ้วรอยขนแมวก็ไม่มี นี่มีไมค์ตัดเสียงด้วยเสียงลำโพงดังฟังชัดนี่สแกนนิ้วด้านนี้สแกนนี่สแกนไวมากเลยครับผมแตะ เนี่ยตึ๊กเนี่ยปลดล็อกแล้วเนี่ยครับปิดปุ๊บแตะ เนี่ยครับ ถือว่าโอเคนะระดับราคานี้เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถือว่าโอเคนะไม่ได้ช้าไก่กาเนี่ย ถือว่าโอเคเลย ตอนนี้ผมเอามาลองใช้ได้วัน2วันเหมือนกันแบตอึดทีเดียว จากไวไฟสัญญาณแน่นเปี้ย 4G ก็ดี 5G ก็ดีแน่นเลยประหยัดแบตด้วยแบต 5,000 ไม่ต้องห่วงครับผมนี่ครับ ลื่นด้วย ถามว่าอ่ะตัวนี้เหมาะกับใครอย่างที่บอกเหมาะกับคนที่อยากใช้ 5G ราคาไม่แพงแบตอึดจอใหญ่ จอถือว่าโอเคไม่ขี้เหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเรทราคาช่วง เรทไม่เกิน ตอนนี้มือ2น่ะเรทราคาตัวนี้มือ2จะไต่ระดับตั้งแต่5ขึ้นไปอาจจะมี4ไปปลายแล้วแต่สภาพเครื่องนะ A52 เอ้ย A22 5G จะอยู่ที่มือ2จะอยู่เรทที่ประมาณ4ไปปลายขึ้นไป ที่เท่าที่เคยเจอก็มีถูกสุดก็จะมี 4,500 4,000 ก็มีแต่ว่าจะเป็นติดโปรนะเพราะนั้นจะเคยเห็นว่ามันจะติดโปรเขาก็จะขายถูกอาจจะด้วยอะไรก็ว่ากันไปอาจจะติดโปรค่ายนู้นค่ายนี้เขาก็อาจจะมาขายถูกๆแต่ก็ในส่วนของการซื้อขายอาจจะไปคุยกันเองว่าจะ รับประกันไหมว่าจะไม่ล็อกอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้ารุ่นที่แบบไม่ติดล็อกเครื่องขายเลยคืออิสระ ก็ราคาก็จะอยู่4ปลายๆ5 5นิดๆไม่เกิน6ถ้าเกิน6นี่ถือว่าแพงละถ้าเกิน 6,000 เนี่ยถือว่าก็จะไปตีกับมือหนึ่งละซึ่งมือหนึ่งตอนนี้ผมไปสืบมาก็น่าจะประมาณ7นะ7นิดๆถ้ามีโปรมีอะไรเงี้ยตามซื้อออนไลน์อ่ะก็จะถูกลงมาอีกเพราะฉะนั้นเรทราคา A22 5G ก็จะอยู่ตั้งแต่4ปลายๆถึง5 5กว่าๆนิดๆได้ถ้าความใหม่ อย่างสมมติแบบ เครื่องไม่ติดโปร ซื้อมาเลยซื้อมาปุ๊บใช้ไปวันเดียว ขายเลยอะไรแบบเนี้ย อุปกรณ์ไม่เคยใช้สดๆนู่นนี่นั่น ไม่เคยใช้แบบเนี้ย ถ้าราคาสัก5นิดๆอ่ะผมว่ายังโอเคอุปกรณ์ครบไม่เคยใช้นะแต่ของผมอ่ะผมได้มาจากตัวเครื่องไง ผมก็เลยได้ถูกกว่า5ปลายๆอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ถามว่ายังใหม่ไหมก็ยังค่อนข้างใหม่ ซึ่งตัวนี้ ประกันยังมีอยู่นะครับประกันถึงเดือน5ตัวที่ผมได้มาฟังดีๆนะครับตัวนี้ประกันถึงเดือน5ปี66หมายความว่าไงรู้ไหมครับก็คืออนุมานนะว่าเครื่องอ่ะมีการรับประกัน1ปีถูกไหมครับเป็นไปได้ว่าเครื่องนี้ เขาอาจจะออกในเดือน5อาจจะซื้อมาตอนเดือน5ปี65เพราะฉะนั้น1ปีก็เป็นเดือน5ปี66เพราะตัวนี้ผมเอาไปเช็คในเว็บไซต์มาแล้ว หมดเดือน5ปีหน้า เพียงแต่ว่ามีแต่เครื่องเปล่าๆเผื่อท่านไหน สนใจอยากได้ไปใช้มือถือ 5G ราคาไม่แพงแบตโคตรอึดเลย และที่ยิ่งถ้าไม่ค่อยได้เล่นเกมด้วยบอกได้เลยมี2วันขึ้นแน่นอนครับ ใส่ไว้แล้วโทรบ้านนิดหน่อยเครื่องหลักเครื่องสำรองมีแตะ2วันแน่นอนครับ แต่ถ้าเล่นเกมหนักๆอันนั้นว่างอีกทีอาจจะชาร์จเต็มเช้าเที่ยงบ่ายๆอาจจะเริ่ม เหลือสัก 30-40 แล้วถ้าเล่นหนักๆนะ แต่ก็ถ้าใช้แบบปกติเล่นบ้างนิดๆหน่อยๆผมว่ามีแตะ2วัน อาจจะไปเริ่มหมดวันที่2ครับเพราะว่าดูเนี่ยแบต เนี่ยครับตัว มีขนาด พอสมควรจะถามว่าหนักไหมไม่หนักนะผมจำจำนวนน้ำหนักไม่ได้แต่น่าจะมี200กรัมขึ้นนะถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าพวกรุ่นพี่เขาก็จะ อยู่ช่วงประมาณ173กรัม180กรัมตัวนี้รุ่นน้องลงมาหน่อยน่าจะสักแตะ200กรัมขึ้นไปแต่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ส่วนกล้อง กล้องอ่ะมันถ่าย 4K ไม่ได้ ด้วยในส่วนของสเปค CPU อ่ะ ถ้าสังเกตนิดนึงก็คือรุ่นตลาดทั่วๆไปอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นที่เขาใช้ CPU Dimensity 700 อ่ะจะไม่มีรุ่นไหนที่สามารถถ่าย 4K ได้เลยนะครับ ด้วยอาจจะเป็นข้อจำกัดของชิปด้วย แต่ถ้าตัวอย่างตัวถ้าเทียบกับตัวอะไรดีอะ Redmi 10 Redmi 10 5G ตัวนั้นก็ใช้ Dimensity 700 แต่เขาก็ไม่มีเลนส์วายครับ เขาตัดเลนส์วายออก ถูกไหมครับ ในส่วนของ Realme 8 Realme 8 5G ก็ถ้าจำไม่ผิดก็จะไม่มีเลนส์ ultra wide เหมือนกันนะ ไม่มีเหมือนกันโดนตัดเหมือนกัน ซึ่งตัวเนี้ยจะเหนือกว่าก็คือมีครบ เลนส์วายก็มีนะครับ แล้วก็ macro ก็มี แต่ ตัววิดีโอถ่าย 4K ไม่ได้ แต่ Samsung เขาก็ยังพยายามทำให้มันเป็นตัวนี้ได้นะครับ แล้วผมใส่ให้ดู นี่ ตัวนี้วิดีโอ เห็นไหมครับ ปกติมันจะอยู่แค่ Full เนี่ย แต่ว่ามันจะมีในส่วนนี้ครับ 2K เพิ่มขึ้นมา นี่ครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็น อาจจะพยายาม ไปเค้นศักยภาพของชิปเซตมาเพิ่มหรือเปล่า ที่สามารถทำให้ถ่าย 2K ได้นะ ซึ่ง เจ้าอื่นไม่ค่อยมีหรอก สังเกตได้ถ้าเกิดใช้ Dimensity อ่ะ ส่วนมากจะมาตายที่ Full HD หมด 2K จะไม่มีถ่าย จะถ่ายไม่ได้ แต่ถามว่าถ่ายได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยอยากให้หวังผล แต่ถ้าเกิดจะผลเอาคุณภาพผมว่าไปถ่ายที่ Full ดีกว่า อะไรเงี้ย ก็เขาอาจจะทำเพื่อให้เรารู้สึกดีใจขึ้นก็ได้นะ แต่ถามว่าถ่ายมันก็โอเคในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าความ smooth ความอะไรเงี้ยผมว่าไปเล่นพวก Full ดีกว่า Full HD ดีกว่าเนี่ยครับ ซึ่งผมเองณปัจจุบันผมถ่ายคลิปอะไรเงี้ย ผมก็ถ่ายแค่ Full HD 30 นะ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเอาละเอียดอะไรเยอะ ถูกไหมครับ เราไม่ได้แบบ ถูกไหมครับ เอาแค่เราโอเคแบบถ่ายแล้วลื่นๆก็พอแล้ว อันนี้ก็นานาจิตตังแล้วแต่คน ซึ่งนี่คือข้อเสียที่ผม ได้เจอมาแล้วก็มาตีแผ่พูดให้ฟังว่าผมเล่นแล้วผมเจออะไร อันไหนชอบ อันไหนไม่ชอบ อันไหนดีไม่ดี ถ้าท่านรับได้ ข้อดีเป็นแบบนี้ท่านโอเค ท่านเจอข้อเสียที่ผมเจอ ท่านบอกอ๋อไม่เป็นไร ท่านรับได้ ก็ถือว่าท่านสามารถใช้ตัวนี้ A22 5G ได้อย่างมีความสุข ถูกไหมครับ เนี่ย ซึ่งเหมาะกับใครเหมาะกับผู้ใหญ่ อาจจะซื้อให้ผู้ใหญ่ใช้หรือลูกหลานก็ได้ ลูกหลานชอบเล่น มัลติมีเดียชอบดูหนังฟังเพลง YouTube ก็เหมาะ ครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้ามีความคิดเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ นี่ครับสวยๆ ถ้า ยังไงก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็จะสรรหามือสองมือถือ หรือแท็บเล็ตหรืออุปกรณ์ไอทีมือสองที่แบบสวยๆถูกๆดีๆมา ซื้อมาเล่นซื้อมารีวิวให้ดูกันเหมือนเดิมครับ ซื้อเองเจ็บเองครับ ไม่มี มักจะย้ำถูกอยู่ทุกคลิป คือไม่มีสปอนเซอร์ครับ ซื้อเองเล่นเอง ขายเครื่องเก่าได้ ซื้อเครื่องใหม่ ขายของเก่าได้ก็ซื้อเครื่องใหม่ก็คือเป็นหมุนเวียน เรียกว่าเป็นเหมือนอาชีพเสริมของผมเลยแหละ ซึ่งมันเป็นสายที่ผมชอบเล่นชอบลองมาช้านานแล้วก็ เอามาเป็นประโยชน์ดีกว่าว่ารุ่นไหนที่ผมได้จับมาเนี่ยผมใช้แล้วเจออะไรมาตีแผ่เผื่อท่านอื่นสนใจรุ่นนี้อยู่ มาดูรีวิวผม ผมเจออะไรบ้างคุณโอเคไหมถ้าคุณโอเคคุณก็ซื้อใช้ได้ครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าสนใจก็ทักกันมาได้เหมือนเดิมครับแต่ผมจะทิ้ง ID Line ไว้ หรือท่านไหนใช้อยู่ก็มาคุยมาแลกเปลี่ยนกันได้ครับผมว่าเจออะไรไม่เจออะไร หรือว่าจะเจอข้อเสียเพิ่มอะไรก็ว่ากันไปมาคุยกันได้ครับแชร์ประสบการณ์ให้ หลายๆท่านได้ดูได้รับรู้กันครับผมครับผมเอาว่าคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนครับผมมากครับ สวัสดีครับ